ปลาก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ พุ้นน่ะ ดิ้นทวดๆ อยู่พี่น้อง เบิ่งแหน่ เป็นตาแซ่บบ่ พบพ้อกันกับยายวาสนาเดินดงเด้อ พิกัดอยู่ที่หนองหมาจอกเด้อ ยายมาถกเบ็ดได้แล้วเด้อพี่น้อง นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยายพามาถกเบ็ดปลาค่ะ กินเหยื่อแน่ บ่กินเหยื่อแน่ ฮ้อนฮ้อนแดดๆ โอ้ย กินแล้วพี่น้อง กินแล้ว เออ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ได้อีกแล้วค่ะ ได้อีกแล้ว ปลาก่าเด้อพี่น้อง ปลาก่าหรือปลาหมอตะกาบ เอาละ เอาแค่นี้ละ หนึ่งละเด้อค่ะ ปลาก่าหรือปลาหมอตะกาบ เอาละ พี่น้อง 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 เอ้ย ได้แล้วเด้อพี่น้อง ได้แล้วเด้อ ได้แล้วเด้อ ได้อีกแล้วเด้อพี่น้อง ปลาก่าเด้อพี่น้อง ปลาก่าเด้อนี่ อ้าว นี่ นี่พี่น้อง นี่ ได้อีกแล้วเด้อพี่น้อง ได้อีกแล้วเด้อ ปลาก่าเด้อพี่น้องเด้อ ปลาก่าเด้อ เนี่ย ไปเลยล่ะ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง กินอีกแล้ว พี่น้อง พี่น้อง เอ้ย ยายก็มามันคักแท้พี่น้อง เบิ่งแน่ ปลาก่าล้วนๆ เลยพี่น้อง ปลาก่าล้วนๆ เลยเด้อค่ะ โอ้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดพี่น้อง พี่น้อง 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 ได้อีกแล้วเด้อค่ะ ได้อีกแล้วปลาก่า <laughs> โอ้ แดดก็ฮ้อนเด้พี่น้อง ปลาก็กินเหยื่อดีดีเด้ หนองหมาจอกเด้อพี่น้องเด้อ แม่กิน พี่น้อง เบิ่งในถ้อยจมแล้วนั่น นั่น เห็นบ่นั่น เห็นถ้อยยายบ่นั่น พี่น้อง พุ้นน่ะมัน เอ้ย พี่น้องเอ้ย คักเด้พี่น้อง มื้อนี้คักอีหลี มีแต่ปลาก่าล้วนๆ เมียฮอดเฮือนยายสิไปเทใส่กะมังให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ว่ายายได้หลายคือได้น้อย ยายฮ้อนหลายหลาย จนไป นี่แหละเด้อพี่น้อง ยายมาฮอดเฮือนแล้วนี่เด้อ ปลายายไปถกมานี่ ปลาก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ พุ้นน่ะ ดิ้นทวดๆ อยู่พี่น้อง เบิ่งแหน่ เป็นตาแซ่บบ่ อ้าว ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ คลิปสิมาพ้อกันใหม่ ยายฝากช่องวาสนาเดินดงเด้อ สวัสดีค่ะ โอ้ย เมื่อยหลายพี่น้อง